โอกาสในการมีบุตรของคุณค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีลูกมากๆแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมีหรือเปล่านะคะหรือไม่รู้ว่าจะต้องพยายามมากแค่ไหนนะคะหรือต้องทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ยิปซีจะบอกกับเราว่าอย่างไรก่อนอื่นมาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันก่อนค่ะขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตา ให้คำตอบ คำแนะนำและแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ เมื่อตั้งจิตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่จากทั้งสี่กองนี้กันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองสุดท้ายกองที่สี่ค่ะตรงนี้เนี่ยใครเลือกไม่ทันจะพอสไว้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำเฉลยกันค่ะแล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอก่อนด้วยนะคะมาเริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะกองที่หนึ่งนี้นะคะโอ้โห คุณได้แปดเหรียญค่ะ คุณได้เจ็ดถ้วยค่ะ และคุณได้ Justice ค่ะ สำหรับแม่หมอนะแม่หมอมองว่าจริงๆถ้าคุณอยากจะมีลูกเนี่ยคุณสามารถมีได้หลายคนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพร้อมค่ะแต่นะคะแต่นะคะก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมีลูกของคุณเนี่ยมันอาจจะผ่านพ้นไป อย่างรวดเร็วนะคะหรือพูดง่ายๆว่าแม่หมอมองว่าคุณอาจจะแต่งงานช้านะเกินจากวัยที่เหมือนกับเฮ้ยจะควรที่จะมีลูกอะไรแบบนี้นะคะถ้าถามว่าแล้วถ้ายังอยากจะมีอยู่แล้วมีได้ไหมมีได้แน่นอนนะคะมีโอกาสมีได้แน่นอนนะคะแล้วก็มีได้หลายคนด้วยนะคะเพียงแต่อย่างที่บอกพอมันช้าปุ๊บคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันเลยช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้อยากมีเนื่องจากเรื่องของช่วงวัยแต่ถ้าถามถึงเรื่องของสมรรถภาพแล้วเนี่ยสามารถมีได้นะคะแต่รู้สึกว่าใจคุณเนี่ยรู้สึกว่า เออไม่แล้วล่ะอะไรแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะอยากมีไหมนะคะหรือว่ารู้สึกว่ามันเออยากที่จะมีละหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากมีจริงๆก็อาจจะต้องรีบหน่อยนะคะรีบหาคนมาช่วยกันผลิตลูกนิดหนึ่งนะคะอ่ะ ต่อมานะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สองค่ะกองนี้นะคะคุณได้ราชาไม้เท้าค่ะ อือหือคุณได้ราชินีถ้วยค่ะและก็คุณได้ The Fool นะคะถ้าถามถึงแม่หมอนะตัวคุณตัวคุณมีโอกาสที่จะมีไหมมีโอกาสที่จะมีสูงอยู่แล้วนะคะถ้าคุณคิดจะมีเนี่ยก็คิดว่าติดได้ไม่ยากนะคะแต่ว่าอาจจะติดปัญหาที่ตัวคู่ของคุณนะคือเขาอาจจะเหมือนกับอยู่ในช่วงที่กำลังทำงานนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวก็อาจจะยังไม่มีเวลาหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมอยากจะสร้างตัวมากกว่านี้อีกอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้ปล่อยเวลาไปยาวนานนะทำให้ถ้าคุณจะมีลูกเนี่ยแม่หมอก็มองว่าคุณอาจจะ มีลูกช้ากว่าที่คุณตั้งใจไว้ เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเขายังไม่พร้อมในตอนนั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องของร่างกายที่ไม่พร้อมนะ อาจจะเรื่องของเวลานะคะ แล้วก็เรื่องของรู้สึกความรู้สึกที่เฮ้ยอยากจะให้ทุกอย่างมันเราต้องมีนั่นก่อน เราต้องมีนี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากมีก็มีได้เลยนะคะ ผิดกับคู่ของคุณนะ แต่ถามว่าจะมีก็มีได้ไหม มีโอกาสมีได้ค่ะ แต่ว่าช้าแล้วพอตั้งใจจะมีปุ๊บมันก็อาจจะแบบนึกออกไหม อาจจะต้องรอเวลาไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ คือไม่ใช่แบบคิดอยากจะมีปุ๊บก็ติดปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่ามีได้ไหมก็มีได้แน่นอนนะคะ ถัดมานะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สามค่ะ สำหรับกองที่สามนี้นะคะ คุณได้เป็นสองดาบค่ะ ห้าถ้วย แล้วก็หกถ้วยค่ะ อ่ะ แม่หมอมองว่านะ แม่หมอมองว่า คุณเนี่ย โอกาสที่จะมีลูกเนี่ยจริงๆก็ยากนะ เออ มันเหมือนพยายามแล้ว พยายามจะมีนะคะ ก็ยังไม่มีนะคะ มีแล้วก็มีโอกาสที่เสี่ยงที่จะหลุดได้ง่ายนะคะ เออ คืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นแท้งก็ได้นะ แต่มันเหมือนกับว่ามีแล้วใช่ไหมคะ บางทีมัน มันเหมือนว่าไงอะ บางทีเนี่ยยังไม่ทันที่จะครบ สมมติว่ามันยังเป็นตัวอ่อนอยู่ มันยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าแท้งอะทุกคนนึกออกไหมนะคะ อืม ก็ยังไม่ทันถึงขั้นนั้นนะคะ เหมือนจะติดจะอ่ะ ก็หลุดซะก่อนนะคะ หลุดขึ้นมาก่อนที่จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบุตรยากนะ เอาจริงๆ แต่ถามว่ามีได้ไหม ถ้าโอกาสที่คุณจะมีนะคะ คือคุณก็ต้องพึ่งพานะคะ การไปมูเตลูนะคะ ไปขอนะคะ หรือว่าการไปทำทางวิทยาศาสตร์นะ ซึ่งก็ไม่ได้ติดง่ายๆเหมือนกันนะคะ อย่างที่แม่หมอบอก มันก็อาจจะแบบ อ่ะติดและรอผสมก็หลุดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยาก แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะมีไหม มีค่ะ แต่ว่าการรอคอยของคุณเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะ แล้วก็ลำบากนะ ต้องผ่านอะไรมากมายพอสมควรนะคะ กว่าที่คุณจะได้นะคะ ในสิ่งที่คุณหวังก็คือบุตรของคุณนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่กองสุดท้ายค่ะ กองที่สี่ค่ะ กองที่สี่นะคะ คุณได้เป็น สี่ถ้วยค่ะ หนึ่งดาบค่ะ แล้วก็ The Star ค่ะ เออ แม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ ถ้าถามถึงเนี่ย คิดว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้อยากมีลูกมากนักนะคะ อาจจะด้วยประสบการณ์ของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเด็ก คุณไม่ได้อยากที่จะมีลูก คุณไม่ได้อยากสร้างครอบครัวแบบพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางคู่ของคุณเองเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เออ เขา เขาก็ไม่ได้อยากมีนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในช่วงแบบสร้างเนื้อสร้างตัวนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไม่มีคู่ก็ได้นะคะ เออ แต่ว่าหลักๆเนี่ยทั้งคุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากจะมีนะคะ คุณก็รู้สึกว่า เออ ก็ไม่ได้มีก็ไม่ได้เสียหายอะไร อะไรแบบนี้นะคะ ฉันก็อยู่ได้นะคะ อยู่ไปคนเดียวแบบนี้ อยู่กับคู่แบบนี้ก็โอเคแล้วดีแล้วนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่า เออ อยากจะมีอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับกองที่สี่นะ แต่ถ้าถามว่า อ่ะ แล้วถ้าคุณอยากมีล่ะนะคะ จะมีได้ไหม เนี่ยถามว่าคุณอยากมีจะมีได้ไหม เอาจริงๆก็มียากด้วยนะ เออ มันอาจจะแบบเหมือนอยู่ที่ใจของคุณไปตั้งแต่แรกนะคะ มันก็เลยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมันเหมือนกับต่อต้านนะคะ ต่อต้าน ในการที่จะมีนะคะ หรือว่ามีความเครียดนะคะ ทำให้มีลูกยากนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ